สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะพบกันอีกแล้วกับออมวิเชียรบุรีเดี๋ยววันนี้ไม่ใช่มาดูพระนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูงาน MOTOR SHOW ที่ อิมแพค อารีนาเมืองทองทานีเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ วาร์ปวาร์ปวาร์ปไป เนี่ย กูบอกวาร์ปไป มึงก็ให้กูเดินอย่างเงี้ย กูบอกวาร์ปไปเหมือนคลิปอื่นๆก็จบแล้วมึงก็ให้กูเดินอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้ วาร์ปไปแบบทำเอฟเฟกต์เหมือนเขาก็จบเอฟเฟกต์เหมือนเขา
เอฟเฟกต์เหมือนเขาก็จบ
จบแล้ว มึงให้กูเดินอย่างเงี้ยแล้วเราดูเนี่ย คนข้างหลังเนี่ยสบายเลย โอ้
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยครับ เดี๋ยววาร์ปไปดีกว่า1 2 3ว้าโอ้ วาร์ปมาสไกลเลยหน้าศูนย์ฮอนด้าเลยนะเนี่ยอ่ะไปครับเดี๋ยวพาไปชมงานกันครับบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงไปดูกันครับ ก็วันนี้ไม่มีพระนะครับเป็น EP พิเศษต้อนรับเมษานะครับมาดูรถนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อหรอกแต่ว่ามาดูเฉยๆนะมาถ่ายให้พวกพี่ได้ดูกันเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับดูแต่พระเครื่องมาก นะครับเดี๋ยวจะเบื่อ ดู รถบ้างนะครับดูรถบ้าง ดูรถดูสาวๆบ้าง ถ้าใครกลัวเมียก็ไม่ต้องมานะครับผมบอกไว้เลยว่าสุดๆสุดๆนะครับแบบขอถ่ายรูปได้แบบเต็มที่นะครับเพราะมีน้องๆพิตตี้นะครับให้เราดูให้เราถ่ายรูปนะครับถ้ามากับเมียแนะนำไม่ต้องมานะครับถ้ามากับเมียแนะนำให้แยกทางกันเดิน
แยกทางกันเดิน
นะครับอย่างผมเนี่ยนะครับก็แยกทางกันเดินนะครับ โหสวยมากตรงนู้นตรงนู้น
ล้ำหน้าด้วยหน้าจอ Mercedes AMG GLC 43 4MATIC Coupe อีกขั้นของความสปอร์ตนิยามใหม่แห่งความเร้าใจ กับรถยนต์สปอร์ตอเนกประสงค์จาก AMG
พูดตรงๆเลยนะอยากขี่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 คันนี้มากเลยอ่ะ สวยมาก
Levante Volcano Limited Edition
เอารถอยากขี่รถ
เครื่องยนต์เบนซิน V6 Twin Turbo 350 แรงม้า รุ่นพิเศษผลิตจำกัด
เนี่ยอยากขี่รถคันนี้มากเลยครับ
150 คันทั่วโลก ตัวถังสีเทาด้าน ทรงพลัง
พ
กระจังหน้า
อให้ดูแค่นี้พอให้ดูแค่นี้พอไม่ต้องดูเยอะครับไม่ต้องดูเยอะ
และเสียงเครื่องยนต์ที่ดุดัน เป็นเอกลักษณ์ของมาเซราติ
อยากดูก็มาดูเองนะครับ
เป็นที่ดึงดูดจากโลก
แต่แนะนำให้มาคนเดียวนะไม่ต้องมากับเพื่อนหรือกับใครนะมาคนเดียวมันสบายใจดีนะครับผมบอกเลยว่าแบบ
กิบลีแกรนโซ เครื่องยนต์เบนซิน V6
สุดๆนะครับงานนี้แบบสุดๆนะครับเพลินเลยเพลิน
ขนาด 2,000
เพลินเลยวันเนี้ย <laughs> ดูรถดูรถดูรถไว้ก่อนงดพาไว้ก่อนครับดูรถก่อน อันนี้เล็กซัสปะเล็กซัสเหรอ นี่ข้างหลังครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูแล้วกัน ตอนนี้ถ่ายรูปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า มี คนมาคุมข้างหลัง <laughs> ถ่ายรูปไม่ได้แล้วมีคนมาคุมข้างหลังนะครับตอนนี้ขออนุญาตถ่ายรถก่อนนะครับถ่ายพริตตี้ไม่ได้แล้วคนข้างหลังมาคุมนะครับเพราะว่าพอเวลาเราลั่นชัตเตอร์ไปทีไรมันหน้างอทุกที นะครับเดี๋ยวไปดูรถมอเตอร์ไซค์กันครับ โอ้จะมาดูรถมอเตอร์ไซค์ครับแต่เห็นข้างหลังดูสิ สุดๆอะครับ โอเคครับก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะการพาทัวร์งาน MOTOR SHOW 2019 นะฮะก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เดี๋ยวมาพบกันในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ